ยวถึงวันอาทิตย์อีกแล้วได้สั่งสมบุญอยู่ใจ อยากบอกเหลือเกินว่าฉันรักบุญแค่ไหน หลวงพ่อคุณยายสร้างวัดให้เรางดงาม ก็เลยชักชวนพ่อแม่พี่น้องรักบุญเช่นเคย ถ้าอยากมาวัดโทรหาตามเบอร์อย่าเฉย อยากบอกจังเลยถึงวันอาทิตย์โทรหา เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแบบว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงบุญบอกว่า ท่านกำลังเข้าสู่บริเวณของเขตรักษาใจ สั่งสมบุญเอาไว้ทั้งท่านทานหยุดใจศีลก็ให้รักษา มาลำพังเธอแล้วให้ชักชวนครอบครัว พร้อมหน้า ใจใสๆกันนะ นี่เป็นบุญของเธอและครอบครัว โอ้โอ้โอย ปลื้มใจทุกบุญ หากทำทุกบุญแล้วทำด้วยความตั้งใจ ผ้าป่ากฐินบูชาเข้าพระเมื่อใด ทำใจใสๆเอาบุญไว้ก่อนและดี เบอร์โทรอื่น